กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับปริศก็จะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วนนะครับ ในรุ่นที่ชื่อว่าเมตตามหาเศรษฐีนะครับ ในรุ่นนี้นะครับปริศเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ พี่ๆสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ในวันนี้นะพี่ปริศก็ไปปิดมาเพิ่มอีก2ลุ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะพี่ว่าใน2เหรียญที่ปริศปิดมาจะได้รายการอะไรนะพี่ มาดูกันนะครับ 1 2 3 โอ้โหนะครับ จะเป็นงานกะไหล่ทองนะพี่ ในกล่องแรกนะครับ ส่วนกล่องที่2นะครับ มาดูกันนะพี่นะ 1 2 3 โอ้โหนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานซาตินนะพี่ จะเป็นทองทิพย์ซาตินนะครับ นี่นะพี่นะ มาดูกันนะพี่ ที่ปริศไปปิดมาจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้ในซองมาเขาจะมีซองที่ติดหมายเลขด้วยนะครับ แต่ว่าปริศเองก็เอามาใส่ซองซิปไว้นะพี่ เก็บผิวไว้นะครับ นี่ต้องค่อยๆจับตามขอบนะพี่นะ เพื่อไม่ให้นิ้วเราโดนนะครับพี่ มา 2เหรียญนี้จะมีความสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่เป็นงานกไหล่ทองกันก่อนนะพี่นะ นี่นะพี่ เหรียญนี้สวยมากๆเลยนะครับ ราคาก็สูงนะพี่นะ เนื่องจากความสวยงามในการออกแบบนะครับ แล้วก็โดดเด่นนะพี่ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับพี่ แล้วก็จะลงยาแบบฮาร์ปนะพี่ ทูโทน ฝั่งนี้จะเป็นยาม่วงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยาฟ้านะครับ ส่วนขอบจะเป็นสลับกันนะพี่ ขอบอีกด้านหนึ่งจะเป็นม่วง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นฟ้านะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นหัวมังกรนครสวรรค์นะพี่ อันนี้จะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับ นี่นะพี่นะ หัวมังกรจะเป็นหัวมังกรแดงนะครับ นี่แผงคอจะเป็นสีม่วงนะครับ สวยมากนะพี่นะ เนื้อนี้เราอาจจะเห็นรายละเอียดค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นงานกไหล่ทองนะ จะมีความแบบวิบวับมันวาวนะพี่ นะ นี่นะครับ จมูก 100% นะพี่นะ แววตาคมชัดนะพี่ มา เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับพี่ว่าปริศได้รายการอะไรมา 1 2 3 โอ้โหนะครับ จะเป็นงาน masterpiece นะครับ ลงยาหลังแบบเต็ม steam เต็มสูบนะครับพี่ ลงยาแบบไม่มีที่ว่างเลยนะครับ สวยมากนะพี่ จะเป็นไก่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆตรงนี้นะครับ ก็จะลงยาสีเขียวสีแดงนะพี่นะ นี่นะครับ ซูมกันแบบชัดๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับพี่ เดี๋ยวนะปริศลองซูมใหม่นะครับ นะ นี่นะพี่นะ โฟกัสใหม่นะครับ โอ้โห หางไก่นะครับ จะลงยาสีเขียวแล้วก็สีทองนะพี่ สวยมากนะครับ ก็จะเป็นไก่ยืนอยู่บนกองเงินกองทองนะครับ ตรงกองทองก็จะมีแบบสียาสีเขียวสีแดงสลับกันไปนะพี่นะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลงยาพื้น2สีเหมือนกันนะพี่จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ อีกฝั่งนี้จะเป็นศาลา100ปีนะพี่ เหรียญนี้นะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีไก่ตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีโรงพยาบาลแล้วก็ศาลา100ปีนะครับ อันนี้ก็จะสื่อได้ว่าเป็นเหรียญนะครับที่สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลแล้วก็ศาลา100ปีนะพี่ นี่นะครับ โรงพยาบาลจะลงยาสีเขียวนะครับ เขียวส้มนะครับ นี่อาจจะเป็นเขียวแดงนะ โอ้โห ส่วนศาลานะครับ ก็จะเป็นสีแดงสีทองนะพี่นะ นี่นะครับ สวยงามนะพี่ ฝั่งนี้จะเป็นลงยาม่วงนะครับ แล้วก็จะมีสายฟ้านะพี่ ตรงนี้นะครับ เป็นสีดำๆนะพี่ อันนี้จะได้หมายเลข 55 นะครับพี่ เลขสวยมากนะครับ เลขเบิ้ลนะครับ 55 นะ งาน masterpiece นะครับ จะมีจำนวนการสร้างที่น้อยมากๆนะครับพี่ แล้วก็คนที่เก็บสะสมเขาก็จะแบบนิยมเก็บสะสมที่เป็นลงยาด้านหลังแบบนี้นะพี่นะ ราคาก็ไปสูงมากๆ ไปไกลมากๆแล้วนะพี่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีความเป็นสีเส้นๆม่วงๆมาหน่อยนะพี่นะ นี่นะครับ ด้านหลังเขาจะมีรูปแบบการลงยาประมาณ10กว่าแบบนะพี่นะ ใครที่มีงบนะครับ เขาก็จะสะสมให้ครบแบบนะครับ นี่ผ่านไปนะพี่นะเหรียญแรก สวยมากนะพี่ กระไหลทองนะครับ ลงยาทูโทนนะครับ ด้านหลังลงยาแบบ masterpiece นะครับ นี่สวยๆ มา เดี๋ยวไปดูเหรียญที่2กันนะครับพี่ อันนี้จะเป็นรายการเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ งานซาตินสวยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเนื้อไหนนะครับ ดูเอานะพี่นะ แววตาหลวงพ่อชัดเจนมากนะครับ นี่จมูก 100% เลยนะพี่ ไม่บี้ไม่บุบนะครับ สวยมากนะครับ รายละเอียดสวยคมชัดจริงๆนะพี่นะ ตรงขอบจะเป็นลงยาสีแดงนะครับ แดงไหมเอ่ย หรือว่าจะเป็นสีส้มนะครับ สีส้มนะพี่นะ นี่นะครับ เป็นลงยาส้ม ด้านในจะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับ ในเหรียญนี้เขาจะตอกเลขโค้ดด้านหน้าเป็น 112 นะครับ แล้วก็จะมีตอกปอปลาตรงนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ปริศไม่มั่นใจนะว่า ความพิเศษของเขาคืออะไรนะครับ แต่คิดว่าถ้าตอกโค้ดด้านหน้านะครับ แสดงว่ามีความพิเศษบางอย่างแน่นอนนะครับพี่ในเหรียญนี้นะครับ ตรงถุงเงินถุงทองนะครับ จะลงยาสีเขียว ส่วนมังกรจะเป็น หัวแดงนะครับ ตรงคอนะครับ จะเป็นสีเหลืองสีม่วงนะพี่ นี่นะครับ สวยงามนะพี่นะ ดูงานลงยาของเขานะพี่นะเหรียญนี้นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาลงยาได้แบบสวยงามมาก แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะครับ ราคาก็เลยแพงนะพี่นะ ไปดูด้านหลังกันนะพี่ ว่าปริศได้รายการอะไรมา 1 2 3 โอ้โห นะครับ ก็จะเป็นงานลงยา masterpiece แบบเต็มหลัง เต็มแบบ จัดเต็มอีกแล้วนะพี่นะ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะเป็นไก่แจ้นะครับ ตัวใหญ่ๆของปริศในเหรียญนี้จะลงยาหลายสีอยู่นะพี่ ก็จะมีสีเขียวนะครับ สีฟ้า สีทองนะครับ แล้วก็มี ขนไก่ปลายปีกตรงนี้จะสีขาวนะครับ นี่นะครับ ตรงหางนะครับ ก็จะเป็นยาสีน้ำเงิน หรือสีฟ้านะครับ หางสีทองนะ สวยๆนะครับ ตรงกองเงินกองทองนะครับ จะเป็นทองสีทองนะครับ แล้วก็จะมีแซมสีแดงสีฟ้าอะไรตามจินตนาการนะครับ สีตรงนี้สวยมากเลยนะพี่นะ นี่นะครับ เขาลงยาได้แบบหลายสีเลยนะครับ ส่วนพื้นนะครับ จะเป็นโรงพยาบาลสีเหลือง ไม่ใช่สิ อ๋อ สีเหลืองจะเป็นแบบ เป็นห้องนะครับ ที่ห้องที่เปิดไฟปิดไฟนะครับ ดูนะพี่นะ จะเป็นโรงพยาบาลสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีสีเหลืองคือเป็นแบบ ช่วงกลางคืนนะพี่ก็จะเปิดไฟ แล้วก็มีบางห้องที่ปิดไฟนะครับ อันนี้คือ ล้ำมากๆนะพี่นะ จินตนาการสุดยอดนะครับ ด้านบนก็จะเป็นโรงยาม่วง แล้วก็จะมีสีเหลืองมานะครับพี่ นี่ ส่วนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นศาลาทองทั้งหลังเลยนะครับ ศาลาสีทองทั้งหลังเลยนะพี่ แล้วก็ท้องฟ้าจะเป็นยามค่ำคืนนะครับ นี่นะพี่นะ สวยมากนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในเซตแรกที่ปริศทำนะครับ ปริศก็ได้มาเหรียญหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญลงยาเหมือนกัน ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เดี๋ยวปริศเอาให้ดูนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะพี่นะ นี่นะครับในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับของปริศที่ได้มาก่อนหน้านี้ จะเป็นเนื้อนี่นะครับพี่ ทองทิพย์ซาตินหน้ากากอัลปาก้าซาตินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะพี่นะ ดูความสวยงามกันนะครับ ที่ปริศไปปิดมาเพราะว่าเป็นรายการ masterpiece นะพี่ สวยจริงๆนะครับนี่ใช้เวลาไม่นานนะพี่นะ โอ้โหอันนี้จะเป็นงานหน้ากากนะครับพี่จะเป็นหน้ากากอัลปาก้าซาตินนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ลงยาด้านหลังนะครับ ลงยาด้านล่างนะครับสวยมากนะพี่มังกรแดงแล้วก็ ตรงคอจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวนะครับตรงนี้ ถุงเงินถุงทองนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นลงยาแบบนี้นะพี่ นี่นะครับ ตอนนี้ปริศก็ไปเก็บสะสมเหรียญ masterpiece มาได้ก็3รายการนี่นะครับพี่ล่าสุดก็ได้มา2รายการนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่เหรียญรุ่นนี้พี่ๆหาเก็บกันได้กี่รุ่นได้กี่รายการกันแล้วนะครับปริศแนะนำนะครับพี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บแล้วก็เป็นงาน ที่สวยมากๆนะครับพี่อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับปริศการันตีได้เลยนะครับ เขาทำเหรียญมาสวยมากจริงๆนะครับพี่แล้วก็ในอนาคต อันนี้ไกลแน่นอนนะพี่นะ ดูนะพี่นะ นี่นะครับ ทำเหรียญหลวงพ่อมามีชีวิตมากนะครับสุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วมาคอยติดตามชมกันว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะไปปิดเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ สวยๆ